สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Car Review วันนี้เราจะพาทุกคนมาสัมผัสกับเครื่องจักรยักษ์สุดล้ำจากประเทศญี่ปุ่น ที่ผสมผสานระหว่างพลังความแม่นยำและดีไซน์ที่ทันสมัยอย่าง Hitachi Excavator รุ่นปี 2026 สีเขียวสดสวยงามโดดเด่นสะดุดตา เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการเครื่องจักรที่ทั้งแข็งแรงและมีสไตล์ในเวลาเดียวกัน Hitachi เป็นชื่อที่อยู่คู่กับวงการเครื่องจักรก่อสร้างมานานหลายสิบปี และในปี 2026 นี้พวกเขาได้พัฒนาเทคโนโลยี Excavator ให้ก้าวไปอีกระดับด้วยการออกแบบใหม่ทั้งหมดทั้งภายนอกและภายในเพื่อให้ตอบโจทย์การใช้งานในทุกสภาพงาน ไม่ว่าจะเป็นงานก่อสร้างงานเหมืองหรือโครงการขนาดใหญ่ในประเทศไทย ดีไซน์ภายนอกของ Hitachi Excavator 2026 รุ่นนี้มาในโทนสีเขียวเงางามสะท้อนแสงสวยงามภายใต้ไฟในโชว์รูม ดูเรียบหรูแต่ทรงพลังโครงสร้างตัวถังผลิตจากโลหะผสมชนิดพิเศษที่มีความแข็งแรงสูงแต่มีน้ำหนักเบากว่ารุ่นก่อน ทำให้เครื่องสามารถเคลื่อนที่ได้อย่างคล่องตัวมากขึ้น การจัดวางระบบไฟเลดรอบคันช่วยให้ผู้ปฏิบัติงานสามารถทำงานได้แม้ในเวลากลางคืนโดยไม่สูญเสียทัศนวิสัย ห้องโดยสารของรุ่นนี้ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมด ให้ความรู้สึกเหมือนห้องควบคุมในยานอวกาศ เบาะนั่งแบบ ergonomic ปรับระดับอัตโนมัติได้ตามท่านั่งของผู้ขับ ระบบปรับอากาศแบบดิจิทัล และหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่สำหรับควบคุมฟังก์ชันต่างๆทั้งหมดจากจุดเดียวมีระบบกล้องรอบคัน 360 องศาที่ช่วยเพิ่มความปลอดภัยและความมั่นใจขณะปฏิบัติงาน ในด้านพลังเครื่องยนต์ Hitachi 2026 มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลเทอร์โบรุ่นใหม่ที่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสากล มีแรงม้าสูงขึ้นกว่าเดิมถึง 15%แต่ประหยัดน้ำมันกว่า 20%ระบบไฮดรอลิกได้รับการอัปเกรดให้ตอบสนองได้รวดเร็วและแม่นยำ ทำให้การควบคุมแขนและบูมมีความนุ่มนวลแต่ทรงพลัง อีกหนึ่งจุดเด่นคือระบบ Smart Control ที่ใช้ปัญญาประดิษฐ์ AI ช่วยในการคำนวณแรงดันและมุมการขุดตามลักษณะของพื้นดินแบบเรียลไทม์ทำให้ผู้ใช้งานมือใหม่ก็สามารถควบคุมเครื่องได้อย่างมืออาชีพ นอกจากนี้ยังมีระบบวิเคราะห์ข้อมูลผ่านแอปพลิเคชัน ที่สามารถดูประสิทธิภาพการทำงานของเครื่องได้จากสมาร์ทโฟน ไม่ว่าจะอยู่ที่ไหน ด้านความปลอดภัยฮิตาชิไม่เคยมองข้ามมีระบบแจ้งเตือนเมื่อมีสิ่งกีดขวาง ระบบเบรกอัตโนมัติเมื่อเครื่องเอียงเกินมุมที่กำหนด และระบบบล็อกความปลอดภัยแบบ 2 ชั้นก่อนเริ่มการทำงาน เพื่อป้องกันการสตาร์ทโดยไม่ได้ตั้งใจ สำหรับใครที่ชื่นชอบการออกแบบและเทคโนโลยีสมัยใหม่ Excavator รุ่นนี้ถือว่าตอบโจทย์สุดๆ ไฟหน้าและไฟท้ายดีไซน์ใหม่แบบเลดเต็มระบบเพิ่มทั้งความสวยงามและการมองเห็นในทุกสภาพแสง ล้อและแทร็กออกแบบให้ทนทานต่อแรงกระแทกสูงสุด แม้ต้องทำงานในพื้นที่ขรุขระหรือชื้นแฉะ ในโชว์รูมของฮิตาชิประเทศไทยรุ่นปี 2026 นี้เป็นหนึ่งในไฮไลท์ที่ได้รับความสนใจมากที่สุด เพราะนอกจากความสวยงามของสีเขียวมันวาวแล้ว ยังเป็นรุ่นที่มีเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดจากญี่ปุ่นเข้ามาแบบเต็มรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นระบบเซ็นเซอร์อัจฉริยะ ระบบขับเคลื่อนแบบ Eco Mode และระบบ Auto Balance ที่ช่วยให้เครื่องรักษาสมดุลได้ดีแม้อยู่บนพื้นลาดเอียง อีกสิ่งที่น่าประทับใจคือการออกแบบเพื่อการบำรุงรักษาที่ง่ายขึ้น ฝาปิดด้านหลังเปิดได้กว้างขึ้น ช่วยให้เข้าถึงระบบภายในได้สะดวกขึ้น เซ็นเซอร์อัตโนมัติแจ้งเตือนเมื่อถึงรอบการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องหรือไส้กรอง ลดเวลาการซ่อมบำรุงและเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานต่อเนื่อง เสียงเครื่องยนต์ของ Hitachi Excavator 2026 ก็ได้รับการปรับจูนใหม่ให้ทำงานเงียบลงถึง 30%เมื่อเทียบกับรุ่นก่อนแม้จะมีพลังมหาศาลแต่กลับทำงานได้อย่างนุ่มนวล เหมาะกับงานในเขตเมืองหรือพื้นที่ที่ต้องการลดเสียงรบกวน สำหรับใครที่กำลังมองหาเครื่องจักรที่รวมทั้งความแข็งแรง ความแม่นยำเทคโนโลยีอัจฉริยะและดีไซน์ที่สวยโดดเด่น Hitachi Excavator รุ่นปี 2026 คือคำตอบที่คุณไม่ควรมองข้ามเพราะนี่ไม่ใช่แค่เครื่องจักรสำหรับงานก่อสร้าง แต่มันคือผลงานศิลปะทางวิศวกรรม ที่ออกแบบมาเพื่ออนาคตของอุตสาหกรรมก่อสร้างไทยอย่างแท้จริง หากคุณอยากเห็นตัวจริงของมันอย่าลืมไปชมได้ที่โชว์รูมฮิตาชิประเทศไทยหรือศูนย์จำหน่ายใกล้บ้านคุณแล้วคุณจะรู้ว่าเครื่องจักรสีเขียวคันนี้ไม่ใช่แค่สวย แต่ยังเต็มไปด้วยพลังและเทคโนโลยีที่เหนือระดับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าชอบคลิปรีวิวนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์และกดติดตามช่อง Car Review ของเราไว้ด้วยนะครับ เพื่อไม่พลาดรีวิวรถและเครื่องจักรรุ่นใหม่ๆจากทั่วโลกแล้วพบกันใหม่ในตอนหน้าสวัสดีครับ